ค่ะ โทรศัพท์พักนี่เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ยังบ่ชัดอยู่ค่ะปู่
นี่หัวเว่ย
ฮะ
ดี
มันยามเฮ็ด YouTube มันไล่ไปหมดปู่
นี่บ่ไล่แก้ม
เอ้ย
อืมครับ
ถ่ายรูปเนี่ยขึ้นกับแก้ง
ยี่ห้อ ค่ะ
หัวเว่ย รุ่นใหม่ออกมาแห่งดี
ครับผม
รุ่นใหม่
อันปู่อัน FC เพิ่นถามมาค่ะ ว่า ให้รอผ้านี่แล้วยังค่ะปู่ครบเบิดแต่ยังค่ะ หรือจังใด
ยัง พระนี่เพิ่นรอโยมเพิ่นรอเรียบร้อยแล้วคือยังเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ยังคือสังกะสีกับเหล็ก
โอ้
กับเทพื้
บ่มีเจ้าภาพ
นปูนบ่มีเจ้าภาพหาเจ้าภาพอยู่ เจ้าภาพได้หลายคนช่วยกัน
โอ้ย งวดบ่หันปู่ปล่อยมาปู่สีเน้นให้168เนาะปู่เนาะ
แม่น816กับ10มันก็ให้มันก็
ซื้อน้ำปูสูงวดได้มีงวดบ่หันแล้วบ่ซื้อ
ตรงๆ
ออกซ้ำ <laughs> สามตัวตรงเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
โอ้ยคักอีหลีค่ะ
วันนี้จะทั้งบนทั้งล่างไหมปู่
งวดนี้นี่ ปูนิมิตแบบนี้เขียน
ครับ
นิมิตว่าจังไดปู่
แบบนี้
ว่างก็ได้ค่ะ ปู่เอาอันของออกว่างคืนก็ได้ค่ะปู่ เนาะ
นี่แหละเลขปู งวดก่อนเพิ่นสิเขียนแบบนี้เลขถ้าเลขปูมีเก้านี่ ถ้ามีเก้าคือ สิเป็นเลขปู เนี่ย เลขปูจะเขียนแบบนี้เขียนลักษณะนี้
โอ้เพิ่นมาเข้าฝันแล้วเพิ่นเขียนเลขให้จังซี่บ่ปู่เว้า
ว่าเลขนี่ที่ไปนิมิตอยู่ ให้เขาสวนกวาง ที่ได้มากงวดก่อนก็ได้ งวดนี้ก็นี่แหละ อยู่ในลึก เข้าไป ทางกันดาร
อืมครับ
เอาข้างหน้าเลขหาบ่ปู่
ปูว่าบ่แม่นที่แรกปูแล้วว่าจะเขียนเลข8เพิ่นเลยขาทิ้ง
เอาสิบ่มาหาซะบ่ปู่
จักก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นขาออกดิ
เออ ดังอยู่เด้ค่ะ58นี่ดังอยู่เด้ปู่
อืม
ก็บ่ฮู้คือกัน ก็เบิ่งเอา <laughs> FC บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเขียน880แต่ว่า8คือบ่อยู่ใกล้กันคือเขียนห่างกัน
อืม
80แต่ว่านี่คือ29 29 29เขียนแบบนี้แหละเลขปูสีนิน
ปู่ศรีนิน
นิมิตให้จ้ะ เลยตีออกมานี่
ครับ อ๋อ
ตีออกมา
828 880 80 29
8 จ้ะ
ตีออกมาจากปู่เพิ่นเขียนเพิ่นสิเขียนแบบมาเขียนตัวเลขให้เลยบ่ค่ะ
จ้ะตีมา แม่นเพิ่นก็เขียนปากกานี่แหละก็นั่ง รับตาเพิ่นสิรับตาเขียน ก็บางนี่เคยไปเอามันบูมเท่หลายเดือนนึงแล้ว
ครับ
ดัง FC ก็จะบ่ได้ยินอยู่บ่เบิกทราบก็บ่ได้ยินอยู่บ่
ไปเอาอยู่ไสครับปู่
เขาสวนกวาง
พญานาคบ่ค่ะ
แม่นปูซีนี่นี่แหละ
อืมไปเอาแล้วแม่นเหรอครับปู่
แม่นแต่ เขาไม่ให้ไปถ่ายไปอะไร
ครับ
แต่ว่าให้เฮาไปเอาได้แต่บ่ให้ถ่าย
แม่นไปเอาได้บ่ให้ลง ไปเอาได้ไปเอาได้แต่ปู
อืม ครับ
โยมเจ้าของที่เขายังเขาบ่ให้ผู้อื่นไปพระที่ไปเอาเพิ่นก็บ่ให้ไปเอา
เป็นที่
อ๋อเป็นที่ส่วนบุคคลเหรอครับปู่
แม่น
ของโยมบ่ค่ะ
ที่ของโยม มันเป็นน้ำข้าม
อืม
เขาสวนกวางไปเนาะ
น้ำออกไหมเป็นน้ำออกพร้อม
ครับ
บ่เคย
น้ำออกเป็นน้ำออกบุญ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 ออก
น้ำออกจากดินเนี่ยเหรอครับปู่
แม่น เป็นน้ำออก แต่เป็นน้ำก็เป็นเพิ่นมันต้องให้สวดมนต์ทำวัดก่อนดิ
ครับ
อยู่หั่นต้องสวดมนต์ทำวัดก่อน
อืม
ผมว่าสวดมนต์ทำวัดเพิ่นบ่ให้
อ๋อ
สวดมนต์ทำวัดเราเพิ่นก็สิให้เลย
ครับ
หลังจากทำวัดเสร็จแล้วเพิ่นก็สิให้เลยเขียนให้เลยนี่แหละเขียนนี่แหละ
อืม
เขียนแบบนี้แหละเลขปู่ เลขแปดมันจะมีหัวเด้ เลขแปด กันโยมเขียนบ่มีหัวเนาะ
ครับ
นี่อันนี้คนมีหัวเลขแปดมีหัวพร้อม เขียนแบบนี้แหละ ตีออกมานี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า อันนี้บ่แม่นอันนี้ เป็นบ่แม่นปู่บอก แต่ว่าเป็นสิแม่นเป็น ลูกหลานเพิ่นล่ะมานิมิตมานำกันล่ะแค่ว่า
ค่ะ
เอา88828ไว้นำนี้เด้อแต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใน828นี่มันหาซื้อบ่ได้หรอกมัน <laughs> เลขซื้อเลย
82ดังอยู่เด้ค่ะปู่
แต่ว่าเลขปูเดียวเฮาก็อย่าลืมเด้อ27 อย่า
เลขปู่เดือ
27
ถิ่มเด้อ
27ค่ะ
เลขปูเดียปูองค์ดำ 27
27 ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะปู่72
ไปซื้อ72ก็บ่ซื้อ27
<laughs> เอาฝันว่าเขามาคอรถเดี๋ยวปู่
บ่
ทะเบียนรถไอ้0720
นี่แหละ
ค่ะ
ฝันดีมันคือกับฝันดีอยู่
เดี๋ยว
ฝันดีนิมิตดีอยู่ถ้าได้โชคมา
ครับ อืม
คันตาฝันสิมันจะได้โชคนะ
ครับผม
เลขสิเข้า
27เขาเจ้าดึงไปเบิดละหาบ่ได้ได้แต่72แม่ปู่
ศูนย์จะมาใช่ไหมครับงวดนี้ปู่
ถามปูอยู่เด้ ถามปูปูได้เขียนให้ปู เลขศูนย์มันจะมีศูนย์อีกอยู่บ่ ก็จะมาอยู่บ่ศูนย์ พวกเราเขียนอย่างเดียว เราว่าเฮ้อเราก็ว่าสิ
อืม
เราเขียน880เอาแสดงว่า เลขมันสิเตะ สุเสียนซื้อเลขได้นี่ ซุ่ม
<chuckles>
บ่ได้ว่าบ่มามันปู่เราสิให้มาเนาะ
อืม ก็บ่แน่แล้วเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าปู สีนินนี่เพิ่นให้ตัวใดตัวนั้นดิ
ค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นเคยบูมมาแล้วนะ
เราเคย สมัยก่อนเคยบูมมาแล้วเนาะ
แม่น รถนี่บ่มีหม้องจอดเด้อ
โอ้
จำวัดนี่ไปฮอดตีนบ้านสะแบงพุ่นละ
ครับ
เวลาบูมฮอดตีนบ้านพุ่นละเขาเจ้าได้ย่างออกมาเนาะ
โอ้
เพราะแม่นไกลๆเด้อมาไกลว่ามันซ้ำนี่ซ้ำบ้านสะแบงไปหนองหาน
ครับ
อืม
ทางที่มาวัดมาหน้ามาให้เพิ่นน่ะ
อืม
ก็เป็นทางป่ามันป่าอ้อยบ้าน
แล้วทีนี้ก็ ปิดแล้วครับปู่ไม่ให้ใครไปเอานอกจากปู่
แม่น
โอ
ปู่เคยไปเอาถือก
้
นี่
บ่ค่ะปู่
ก็นี่ล่ะเสียสองเนี่ย ทางสองนี่เนี่ยที่ไปเอา
อืม
อืมเที่ยแรกเลยตัวใดปู่
เที่ยแรกก็ได้ปูแล้วก็ให้816
งวดเมื่อกี้เนี่ยครับปู่
แม่น816กับ10
อืม
โอ้สามตัวกันหนึ่งโอ้
แม่น
อืมหมองนี่นี่เอง
บอกนี่ล่ะ
นี่คือแหล่งที่มาของแปดไอ้618เนี่ยนะครับเนาะปู่เนาะ
ไป แม่น วันนี้เพิ่นก็เขียนแบบนี้แหละ
ครับ
นี่เขียนแบบนี้แหละ880ตัวนี้เพิ่นได้เขียนเลข8ล่ะเพิ่นว่า เราบ่คักนะที่แรกเพิ่นบ่คัก
ครับ
ว่าหลักร้อยมันสิมา8อยู่ว่า เพิ่นเลยขาออกเพิ่นเลยเขียนใหม่
อืม
แล้วเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะว่าซั่น880นี่ล่ะ
ครับ
กับ29เราก็มาเขียน29ไทย29อาราบิก เอากูคือเขียนแบบนี้อีกนั่นล่ะงวดก่อนก็เขียนแบบนี้นำดิ มีเลขเก่าคันเลขปูมีนี่คือยันเพิ่นเด้เนี่ย
ยันเหรอครับปู่
แม่นนี่คือยันปู เจ้าของ
อืม
ที่เพิ่นว่าปูถ้าเล่าที่เพิ่นมานิมิตบอกลูกหลานเพิ่นเพิ่นสิเขียนยันให้พร้อม
ครับ
เขียนให้ยันขึ้นนี่คือยันเพิ่น เขียนยัน
อืม
โยมเมืองว่าเลขเก้า นี่คือยันเพิ่น
บ่เก้าก็ หกนั่นแหละปู่
เก้า
เก้าก็หกตัวเดียวกันเลยปู่
เลขปูมันมีหกมันมีเก้า
อืม
เก้าก็คือเก้าหกก็คือหก
ครับไม่ต้อง
อืม
เลข
กลับละ
ตรงๆเลย
บ่เลขอยู่หั่น
ครับ
อืม
บ่ต้องซื้อ26 29เก้าคือเก้า
อืม
บ่มีว่าหกให้ตัวใดตัวนั้น
ครับ
นี่ปูอยู่หั่น แล้วก็จะได้ไปสร้างวิหารให้เพิ่นเด้คันออกงวดนี่
อื
ครับ
มค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างสามตัว
ค่ะ ตามตรง
ก็ว่ารับปากปูแล้วเพิ่นบ่ทันได้มีวิหารอยู่
อยู่ที่เขาสวนกวางนะครับปู่
แม่น
ครับ
เพิ่นมีวิหารเพราะว่ามันมีวิหารเก่าเราก็บัดเขามาม้างออกเจ้าของ เขามาเฮ็ดนะพี่กับน้องแล้วเขาบ่ถือกัน
ครับ
ยิสากัน
ครับ
เขาผู้เพิ่นสร้างถือเรียกตะก้อนหมดแล้วตะสิบูมดังๆหมดแล้วเขามาม้างออก บัดนี้จะได้เฮ็ดให้ปูใหม่ปูเลย ให้นิมิตตัวนี้มา ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นหลังใหญ่ๆเติบอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
ขอเพิ่น ขอ จนเฮ็ดแล้วทั้งปุ่นเฮ็ดทั้งวัดน้ำสร้างซอยกัน
ครับทางนู้นด้วยทางนี้ด้วยนะครับปู่เนาะ
สร้างซอยกัน บ่พลาดดอกซื้อรถ ซื้อเดี๋ยวนี้ก็ออกมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้แล้วเงิน <laughs> ได้เลยแล้วนี่ออก ถือ
งวดที่แล้ว168เพิ่นให้มา3ตัวมี 1มี 6มี 8 816
งวดที่แล้ว 816 กับ10
10 10 ตรงๆเลยนะปู่เนาะ
ค่ะงวด อันนี้งวดวันที่16เมษายน2565โอ้ยให้โชคให้มาในเด้อปู่ให้ได้กินปีใหม่น้ำเขาในเด้อกินได้เงินเที่ยวสงกรานต์
ได้สร้างความหมดแล้วว่าได้กินตั้งปีใหม่ละ
โอ้ยอีดีบ่ปู่ได้เฮ็ดได้สร้างพร้อมเนาะ
ได้สร้างได้เฮ็ดได้สร้างพร้อม
เฮาอยากไปเฮ็ดไปแปลงวัดจังซี่ให้มันได้เฮ็ดเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
สำเร็จสำเร็จ
828 880 8029ค่ะท่านผู้ชมจะตีต่างจากนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะค่ะปู่อาจสิตีบ่คือกันก็ได้เนาะค่ะเพิ่นเขียนแบบคล้ายๆยันเนาะปู่เนาะ
แม่นอันนี้ปูแล้วว่าเลขยันแล้ว
เลขยันเรา
นี่คือยัน ตัวนี้จะเป็นเลขยันปู ถ้าเพิ่นจะให้โชคลูกหลานเพิ่นจะเขียนยันเพิ่นนำ
ค่ะคล้ายๆเลขอาราบิกกับเลขไทย
อืม
แม่น
ปนกันค่ะ
นี่คือยันเพิ่น ตัวมันให้คือตัวนี้ล่ะเนี่ย880ซื้อ80ไว้นำนี่แหละ
ครับ
ค่ะ80ปู่มักบ่ค่ะ80
80ก็เลยว่าซื้อ80ไว้นำก็เลยเขียนยัน FC สายบุญยันบ่ได้เงิน
ค่ะ
บ่อยนะครับปู่
แม่น
แล้วปรากฏว่า
บูมโอ้ จนว่าจังหวะเนาะสามตัวสามตัวเนาะ
โอ้
คือ3ตัวตลอด
แม่น
ครับ
สามตัวสองตัวสามตัวสองตัว
ถูกติดติดกันเลยครับปู่
แม่น ติดกันเลย
ครับ แล้วทีนี้ปู่ไปรู้จักเป็นการส่วนตัวเหรอครับปู่
โยมเขาก็เบิ่งน้ำ FC น้ำโบปอล่ะเบิ่ง
อ๋อครับ
ในไลน์นั่น นั่นแหละเขาเห็น
ก็เลย
เขาเห็นเขาเลยม่นปู่
มนต์ปู่ไปขอโชค อื
เขาก็เลยติดต่อมา
ม ครับคุณลำเพยครับสวัสดีครับผมออนอุมานะฮะ
ติดต่อเขาก็ติดต่อมาให้ไป
ค่ะ
ครับ
ปูอยู่นี่เพิ่นปูสีนี่เพิ่นให้เลขแม่นนี่จ้า
อ๋อ